สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะพามาชมนะคะ ต้นห่อเงินห่อทองเนาะ นะ นะ อะไรเดี๋ยวจะพามาชมนะคะ ต้นห่อเงินห่อทองหรือ เศียรนาคราชนะคะเนาะวันนี้เราจะมาดูจะมาดูความแตกต่างของ อ่าต้นไหนเป็นห่อเงินห่อทอง ต้นไหนเป็นเศียรนาคราชนะคะเพื่อนๆนะอันนี้เป็นต้นห่อเงินห่อทอง อันนี้เลี้ยงได้ประมาณสามเดือนนะคะ เลี้ยงได้ประมาณสามเดือนนะคะ พี่กันตรีก็อยากให้เขาเล็กแบบนี้แหละเนาะ เลี้ยงง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะคะห่อเงินห่อทองนะคะ นะอันนี้ก็ประมาณสองเดือนนะคะ นะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ วันนี้พี่กันตรี จะมีมา สองพัน เลยนะคะ ทั้ง ห่อเงินห่อทองและก็เศียรนาคราชนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูความแตกต่างของ ต้นไม้นะคะ ไม้มงคลสอง สองชนิดนี้นะคะเนาะ ว่าทำไมสีมันเป็นยังไงลักษณะจะเป็นแบบไหน นะคะ อันนี้ต้นเล็กนะคะ เพื่อนๆดูต้นเล็ก นี้ต้นใหญ่หน่อยนะคะ เลี้ยงมาสองปีนะเพื่อนๆ ต้นนี้เลี้ยงมาสองปีนะคะ นะเลี้ยงมาสองปีละนะคะเนาะก็ จะได้แบบนี้ เนาะเดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะ มาให้เพื่อนๆสังเกตดูว่า ต้นไหนจะเป็นเศียรนาคราช ต้นไหนจะเป็นห่อเงินห่อทองนะคะเพื่อนๆเนาะ นะอันแรกนะคะ เรามาสังเกต สังเกตอันแรกที่ต้นของเขานะคะเพื่อนๆ ต้นนะคะ ถ้าเป็นเศียรนาคราช ต้นของเขาจะลายนะเพื่อนๆเนาะ ต้นอะตรงกาบนะจะลายเห็นไหมคะ ลายนะเพื่อนๆเนาะเห็นไหม ลายเลยนะคะ ไม่มีเขียวนะเพื่อนๆ เขียวนิดหน่อยแต่ว่าลายเยอะ เห็นไหมคะ ต้นนี้ก็ลายนะคะ ต้นจะออกลาย นะคะ เพราะฉะนั้นพี่กันตรีฟันธงเลยว่าต้นนี้ เป็นเศียรนาคราชนะคะ ทั้งสามต้นเลยนะคะเพื่อนๆนะ บางต้นก็ออกเขียวเลย นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้นเราไม่ไม่เขียว นะ เพราะว่าเขาคนละพันธุ์กันนะเพื่อนๆเนาะ นะ สามต้นนี้นะสามต้นนี้พี่กันตรีฟันธงว่าน้องคือเศียร เศียรพญานาคราชนะคะ ไม่ใช่เศียรนาคราชนะคะ เศียรพระยานาคราช เพราะต้นเขาจะลายนะเพื่อนๆ ลายหมดเลยนะ ลายทั้งหมดเลย ออกลายนะคะเพื่อนๆเนาะ นะ ต้นลายกว่าสีเขียวนะคะเพื่อนๆ เห็นลายไหมคะ อ่ะ ส่วนสองต้นนี้เขียวหมดเลย เขียวหมด เขียวอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ เขียวเล็กก็ยังเขียวนะเขียวอยู่ นะคะเล็กก็ยังเขียวนะคะใบก็เขียวเห็นไหมคะ ใบเขาเขียวนะคะนะ อ่าใบก็เขียวนะคะก้านก็เขียวใบก็เขียวนี่ก็คือห่อเงินห่อทอง แต่ว่าต้นไหนที่ลายๆนะเห็นไหมคะเพื่อนๆลองมาดู จะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆเนาะ นะ ต้นลายและใบนะคะเพื่อนๆลองมาดู สิ่งที่สังเกตอีกอันนึงถึงแม้จะอยู่ในร่มหรือกลางแดดนะคะใบเขา จะมีสีเงินนะเพื่อนๆนะ จะมีสีเงินเส้นจะมีสีเงินนะคะ ใบเขาจะมีสีเงิน นะให้เพื่อนๆดู ถึงแม้จะออกมาใหม่นะคะใบก็เริ่มมีสีเงิน นะคะ บางคนก็เอ๊ะเอ๊ะมันเป็นเพลี้ยหรือเปล่าไม่ใช่นะเพื่อนๆเนาะ คนละพันธุ์กันนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้อีกนิดนึงอ่ะใบเป็นสีอะไรเดี๋ยวดูนิดนึง ใบนะคะใบตรงนี้จะเป็นสีเงินเห็นไหมคะเห็นไหมออกมาใหม่ๆก็เป็นสีเงินหมด ใบของเศียรพญานาคราชดูด้านหลังใบ ใบจะเป็นสีเงินนี่ใบอ่อนนะเพื่อนๆนะออกมาเป็นสีเงินเห็นไหมคะ เส้นใบแล้วก็ใบก็ออกมาเป็นสีเงินเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นะ อันนี้ยิ่งชัดเลยนะเพื่อนๆเส้นใบ จะมีสีเงินนะคะ นะ ชัดมากเลยนะคะ ให้ดูให้ดูด้านหลังใบนะด้านหลังใบจะเป็นสีเงินแบบนี้ สีขาวสีเงินแบบนี้นะคะเพื่อนๆถ้าเป็นเศียรนาคราชนะคะ ดูด้านหลังใบเป็นหลัก หลังใบจะเป็นอย่างนี้เลยสีเงินแบบนี้ เพราะฉะนั้นบางคนที่ถามพี่กันตรีว่าเอ๊ะของเขาทำไม ทำไมใบมันไม่เป็นสีเขียวนะคะเพราะว่าเขาคนละพันธุ์กันนะเพื่อนๆเนาะ ที่มีต้นลายๆคือเศียรพระยานาคราชนะคะ เศียรพญานาคราชก็เป็นไม้มงคลนะคะเนาะซึ่ง อ่าเป็นไม้มงคลที่เป็นที่นิยมนะเพื่อนๆนะคะ เป็นที่นิยมและเป็นหน้าเป็นที่น่าจับตามองนะคะ อ่าซึ่งมีความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อว่าถ้าใครเลี้ยงไว้ ก็จะทำให้เจ้าของบ้านนะคะมีโชคมีลาภ มีเงินมีทองนะคะเขาจะห่อให้เรา ใบของเขาจะห่อนะคะ อันนี้ใบอ่อนนะเพื่อนๆเนี่ยใบอ่อนนะคะ นะจะช่วยให้มีเงินมีทองมีโชคมีลาภมีทรัพย์สิน นะคะแล้วก็เงินทองเข้ามาไม่ขาดสายนะเพื่อนๆเนาะ ค่ะอันนี้ไม่ให้เชื่อนะคะพี่กันตรีไม่ให้เชื่อแต่ว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะให้ฟังอย่างมีวิจารณญาณนะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้เราก็เลี้ยงไว้หลายต้นเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าพี่กันตรีได้มาได้มาคนละที่นะ นี่อีกเจ้าหนึ่งนะคะนี่ได้อีกเจ้าหนึ่ง มาแบบใบเขียวเลยนะเพื่อนๆนะ นี่อีกเจ้าหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่เลี้ยงมาประมาณสองปีอย่างพี่กันตรีบอกว่าให้เล็กจิ๋วนะคะ สองปีได้แค่นี้เพราะพี่กันตรีไม่อยากให้โตนะคะเราจะใส่กระถางไว้เนาะ ถ้าใครอยากให้โตนะเพื่อนๆลงดินได้เลยนะคะ นะความแตกต่างของ พญานาคราช เศียรพญานาคราช กับ อ่าห่อเงินห่อทองนะคะตัวนี้คือเศียรพญานาคราชนะคะพี่กันตรีฟันธงเลยดูง่ายๆตัวนี้คือห่อเงินห่อทองนะคะ จะไม่เหมือนกัน ดูที่ก้านใบเป็นหลักเลยสีเขียวเขียวไม่มีลายเลยเขียวหมดเลยเนาะ แต่อันนี้เห็นไหมคะลายเขาชัดเจนเห็นไหม ได้มาคนละที่นะคะได้มา ได้มาคนละที่เนาะเพื่อนๆนะคะ สีเขียวแบบนี้ยังมีอยู่เนาะยังมีหลายต้นอยู่ ก็ได้มาคนละเจ้าอันนี้ก็อีกเจ้านึง นะ สวยงามนะคะ ตัวนี้คือเศียรพญานาคราชนะคะเพื่อนๆไม้มงคลเนาะไม้มงคล ไม้ อ่ามงคลห่อเงินห่อทองนะคะห่อทรัพย์ นะห่อทรัพย์ให้เรา นะคะ สำหรับการขยายพันธุ์นะคะขยายพันธุ์เนี่ย เขาไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะเพื่อนๆไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะคะแต่ก็รดได้แต่อย่าให้แฉะนะคะ รดได้แต่อย่าให้แฉะนะไม่ให้ไม่ชอบน้ำเท่าไหร่ นะคะไม่ชอบน้ำเท่าไหร่ ชอบอ่า แสงแดดนะคะ แสงแดดก็ แดดร่มรำไรนะหรือแดดเช้าแดดบ่ายก็ได้นะคะ แล้วชอบดินร่วนซุยนะเพื่อนๆเนาะ พี่กันตรีก็ ใช้ดินใบมะขามนะปลูกนะ ชอบดินร่วนซุยเห็นไหมคะ ดินร่วนซุนดินใบก้ามปูเนาะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ นะแล้วก็ ถ้าลงดินนะคะถ้าลงดินเขาจะ ความสูงเขาจะประมาณสองเมตรนะคะความสูงของก้านน่ะ ประมาณสองเมตรอันนี้อันนี้ก็น่าจะหนึ่งเมตรละสองต้นน่ะ หนึ่งเมตรนะคะเพื่อนๆนะ นะความสูง ความสูงก็จะพอๆกันแต่ว่าพญานาคราชเนี่ย จะต้นจะใหญ่กว่าจะสูงกว่านะคะจะสูงกว่าห่อเงินห่อทองนะเพื่อนๆนะพญานาคราชต้นจะสูงกว่า แต่ห่อเงินห่อทองต้นเขาจะเตี้ยกว่า ต้นนี้คือห่อเงินห่อทองนะคะใบเขียวปีเลย เขียวเลยต้นก็เขียวนะคะ แต่นี่คือพญานาคราชเห็นไหมคะความแตกต่างกัน นะวันนี้ก็เลยเอา สองชนิดมาให้เพื่อนๆชมนะคะเพราะว่าบางคนถามมาว่า เอ๊ะทำไมบอนใบบอนของเขาเนี่ยมันจะเป็นด่าง เพราะคนละพันธุ์กันนะเขาด่างตั้งแต่เล็กๆเลย สีเงินตั้งแต่เล็กๆนะคะ ก็จะเป็นพระยานาคราชนะคะอย่างนี้พญานาคราชแน่นอน เริ่มด่างแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆ ด่าง ตอนนี้ก็ด่าง สีเงินนะคะเป็นสีเงินมาเลย พระยานาคราชต้นนี้ก็เหมือนกัน ก็มาให้เพื่อนๆชมนะคะ นะใครที่ชื่นชอบก็ ก็หาไว้นะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็เลยเอาสองตัวมาฝากเพื่อนๆนะคะ